หนึ่งในอุปกรณ์เสริมกล้องนะครับที่ผมอยากจะแนะนำที่สุดเลยนะครับผมก็คือสติกเกอร์กันรอยกล้องนั่นเองนะครับผมอ่าอย่างเช่นกล้องที่ผมใช้อยู่นี่ก็คือ Sony เอ เจ็ด ซี นะครับแต่ว่าผมติดสติกเกอร์ดำด้านเข้าไปนะครับผมสังเกตบริเวณพื้นผิวนะครับผมมันจะเหมือนเป็นหนังๆนะฮะแบบนี้นะครับผมทำให้มันดูพรีเมียมดูวินเทจขึ้นมานั่นเองแล้วก็แปะเจ้าสติกเกอร์ Leica เข้าไปนะครับให้มันดูตลกตลกแบบนี้นะครับผมผมบอกเลยว่าลุคเนี่ยดูดุขึ้นมาสุดๆเลยนะครับผมแถมตรงด้ามจับนี้นะครับเขายังใช้ผิวแบบสากๆแบบนี้ด้วยนะทำให้เราสามารถที่จะจับกล้องได้ถนัดขึ้นนะครับแถมปกป้องเหงื่อเรานะครับไม่ให้มันไปโดนตัว grip ตัวนี้นะครับทำให้สภาพกล้องเนี่ยอยู่ในสภาพที่ดีต่อไปได้นานขึ้นนั่นเองครับผมซึ่งตัวผมเองนะครับก็ชอบใช้เลนส์มือหมุนนะครับผมก็เลยอยากที่จะแต่งกล้องให้มันออกแนวเป็นแบบวินเทจวินเทจแบบนี้นั่นเองนะก็ถือว่าได้สมใจเลยแหละครับผมแล้วเขาก็ไม่ได้มีแค่สีดำนะครับบอกเลยว่าความสนุกมันอยู่ตรงนี้แหละครับมันมีหลายสีมากๆเลยมีลายการ์ตูนนะครับมีลายพรางแล้วแต่คุณชอบเลยครับผมนอกจากสวยงามแล้วเนี่ยมันยังมีประโยชน์อีกด้วยนะครับมันสามารถที่จะกันริ้วรอยที่อาจจะเกิดขึ้นกับกล้องได้นะก็ลองไปจัดกันดูนะครับผม